ผู้ใด ทำใจให้ถึงความเป็นกลางได้ ผู้นั้น ก็จะพ้นจากทุกข์ทั้งปวงเรียกว่าเป็น คำที่ หลวงปู่เทศ เทศรังสี ได้กล่าวเอาไว้ สำหรับ ผู้ที่ต้องการความพ้นทุกข์ เรา ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจิตใจเราเนี่ย เป็นกลางบ้างหรือเปล่า ความเป็นกลางของจิตใจเนี่ย เราอย่าไปคิดหา บางทีเราคิดเอาเนี่ย มันยิ่งทำให้ใจเราเนี่ยไม่เป็นกลางใหญ่ รักษาภาวะ ของความเป็นปกติของใจเอาไว้ ภาวะของความเป็นปกติเนี่ย คือความเป็นกลาง ซึ่งมีอยู่ก่อนแล้วนะ ความเป็นกลางเนี่ย ภาวะปกติของจิต ที่ไม่ขึ้นไม่ลง ไม่ยินดีไม่ยินร้าย รู้สึกตัวอยู่ เป็นกลางกลาง เป็นปัจจุบันอย่างนี้แหละ จิตจะเป็น ปกติสบายๆ ทุกข์ยังไม่เกิดขึ้นนะ ถ้าปล่อยให้ความคิดมาครอบงำเมื่อไหร่แล้วก็ เดี๋ยวเริ่มละ เริ่มไม่เป็นกลางนะเริ่มไม่เป็นปกติละ ที่เราเนี่ยต้องการเพียงแค่นี้ มันก็มีความสุขละ อันที่จริงแล้ว ถ้าลองสำรวจดูชีวิตเราดีๆนะ เราจะพบว่า ชีวิตต้องการ เพียงภาวะที่สมดุล ระหว่างกายจิต อันนำมาซึ่งความปลอดโปร่ง สบายใจ อาจจะต้องการเพียงแค่นี้ก็ได้ เพียงแต่ว่าเรา ต้องมีเวลาที่จะ หันกลับมาดูตัวเอง มาดูกายดูใจเราด้วยความรู้สึกตัวเนี่ย เราก็จะได้คำตอบ ถ้าเรา อาศัยสติ อย่างรู้ลงไปที่กายของเรา เราจะรู้ว่า ร่างกายของเราเนี่ย ไม่ต้องการอะไรมากเลยนะ กายไม่ต้องการอะไรมากเลย ขอเพียงแค่ ปัจจัยสี่ อาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยแล้วก็ยารักษาโรค ยังพอดี ไม่ขาดไม่เกิน ถ้าขาดไปก็มีปัญหา มากเกินไปก็มีปัญหา อาจจะมีส่วนประกอบของกายก็คือ การออกกำลังกาย กายนี่ต้องมีการเคลื่อนไหวนะ การพักผ่อน การขับถ่าย การอยู่ในอากาศที่ ปลอดโปร่ง ถ่ายเทได้สะดวก ชีวิตส่วนกายเนี่ยต้องการเพียงแค่นี้ นอกนั้นเป็นส่วนเกินนะ ต้องการแค่ปัจจัยสี่ การออกกำลังกายการพักผ่อน การขับถ่าย การอยู่ในอากาศที่ปลอดโปร่งเพียงแค่นี้ กายก็อยู่ได้แล้ว เรียกเป็นความพอดี ทางร่างกาย ส่วนความพอดีของแต่ละคนแต่ละท่านนั้น อาจจะต่างกันบ้าง อย่างเช่นว่าเรื่องอาหาร บางคนอาจจะทานอาหารชามเดียว อิ่มแล้วอันนี้คือพอดีของเขา บางคนต้อง2 ชามบางคนต้อง3 ชาม จึงจะเกิดความพอดี การนอนก็เหมือนกัน การนอนการพักผ่อนเนี่ย แต่ละคนเนี่ย มีความต้องการ ทางร่างกายให้เกิดความพอดีมันต่างกัน อาจจะไม่เท่ากัน การ ใช้เครื่องนุ่งห่มบางคนต้องใช้หลายชุด ตามสมมุติ จึงเกิดความพอดี บางคนอยู่ในอากาศหนาวในถิ่นที่มี อากาศหนาวก็ต้องใช้เสื้อผ้ามากหน่อย ขึ้นอยู่กับความจำเป็นของแต่ละบุคคล คือเรื่องความพอดีเนี่ยไม่มีใครบอกใครได้นะ ว่าต้องขนาดนี้เท่านี้นะเป็นมาตรฐานไม่ใช่ ความพอดีเราต้องกลับมาดูตัวเรา เราจะเข้าใจว่าตัวเราเนี่ยต้องการความพอดีแค่ไหน เช่นนักปฏิบัติธรรมบอกว่า เราจะทานอาหารแค่ไหนจึงจะ เพียงพอกับร่างกายไม่ต้องไปถามใคร เราต้องรู้เอง เราต้องนอนขนาดไหน จึงจะพอดีเราต้องรู้เอง เพียงแต่เราอาศัยความรู้สึกตัวเนี่ยสำรวจลงไปที่กายที่ใจเรา เราก็จะได้คำตอบ นี่คือส่วนร่างกาย ส่วนจิตใจนั้น ถ้าเรามีความรู้สึกตัวระลึกรู้ลงไปที่จิตใจ เราจะรู้ว่า จิตใจเนี่ย เขามีความเป็นปกติ พอดีอยู่ก่อนแล้ว มีอยู่ก่อนแล้ว แต่ที่ทำให้จิตใจเราไม่ปกติ ไม่เกิดความพอดีนั้น อันนี้ก็ต้อง ยกให้เจ้าความคิด ที่นำเอาตัณหา ความพอใจความไม่พอใจมาสู่จิตใจ ทำให้จิตใจจะต้อง แบกภาระ ของความไม่พอดี ทำให้ร่างกายต้องเหน็ดเหนื่อย เมื่อจิตใจเหน็ดเหนื่อยแล้วไม่เพียงพอนะ เพราะตัณหาปรุงแต่งเนี่ย ก็ใช้ร่างกายไปทำงานไปทำหน้าที่ จึงเกิดการเหน็ดเหนื่อย ตัณหาเนี่ยเขาไม่พอดีหรอก มันก็ดิ้นรนทะยานอยากเรื่อยไป มันก็เป็นทุกข์ ทำให้ร่างกายกับจิตใจเนี่ย ไม่เกิดภาวะสมดุล เบียดเบียนต่อกัน กายเบียดเบียนจิตจิตก็เบียดเบียนกาย ไม่เกิดความพอดี แต่ถ้าเรา มีความรู้สึกตัว รู้อยู่ดูอยู่ เห็นอยู่ที่จิตใจเรา ความรู้สึกตัวเนี่ยจะทำหน้าที่ ขับไล่ ตัณหาออกไปจากจิตใจ ภาวะเป็นปกติเป็นกลาง ก็จะเกิดขึ้นในจิตใจทันทีเมื่อมีความรู้สึกตัว จิตก็จะเป็นอิสระ มีสติปัญญาเข้าไปแทนที่ตัณหา ความพอดีเนี่ย เกิดจากความรู้สึกตัว ความรู้สึกตัวเนี่ย ก็ทำให้กายให้จิตเนี่ยอยู่ในภาวะที่พอดี คือพอแล้วดี ตัณหาเนี่ยมีแต่ความดิ้นรนทะยานอยาก ไม่มีความพอดี คือไม่พอ มันจึงไม่ดี เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรา จะแสวงหา ก็แสวงหาไปเถอะ แต่ขอให้แสวงหาด้วยความรู้สึกตัว จะแสวงหาแบบพอดี ไม่มากไปไม่น้อยไป จะใช้จ่าย จับจ่ายใช้สอย ก็ใช้ไปเถิด แต่ขอให้จับจ่ายใช้สอย ด้วยความรู้สึกตัว เราก็จะใช้สอยอย่างพอดี ความพอดีเนี่ย ทำให้เกิดภาวะที่สมดุล ทั้งกายและจิต ความรู้สึกตัว ความพอดี หรือความพอเพียง ความสันโดษอันนี้เป็นความหมายเดียวกัน แต่ต้องเริ่มต้นด้วยความรู้สึกตัวนะ เพราะความรู้สึกตัวเนี่ยมันเกิดขึ้นที่จิตใจ เมื่อจิตใจพอดีแล้ว กายก็พอดี การแสวงหาก็จะพอดีไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนคนอื่นให้เดือดร้อน แล้วก็ไม่เบียดเบียนทรัพยากรธรรมชาติด้วย ความรู้สึกตัว ทำให้เกิดความเป็นกลาง จะเรียกว่า เป็นทางสายกลางก็ได้ อันนี้เป็นหลักธรรมนำพาชีวิตเลยนะ หลักธรรมนำพาชีวิตให้พอเพียง ก็คือความรู้สึกตัวเนี่ย เมื่อมีความรู้สึกตัวเนี่ยมันก็เกิดทางสายกลางขึ้นในจิตใจเรา เพราะฉะนั้นชีวิตของเราเนี่ย ไม่ต้องการอะไรมาก ต้องการภาวะที่สมดุลทางด้านร่างกายและจิตใจ ไม่ให้เบียดเบียนกัน ใจมันก็จะมีความสุข บางทีเรา คิดมาก พูดมาก ทำมาก ปัญหามันก็มากมันก็เหนื่อยมากบางทีมันก็ทุกข์มากด้วย แต่ถ้าเรา รู้จักที่จะ เลิกการดิ้นรนแสวงหา โดยการที่จะ เอาชนะความคิด เอาชนะความดิ้นรนตามความอยากที่เราเคยทำมา พอใจในสิ่งที่เรามีที่เราเป็นอยู่เนี่ย เพียงแค่นี้ ชีวิตเราก็จะมีความสุข สุขพอดีด้วย สำคัญมาก เพราะว่า ไม่ว่าเราจะ ดิ้นรนแสวงหา ไปมากสักเพียงใดก็ตาม สิ่งเหล่านี้ เราก็ติดตัวไปไม่ได้หรอก เขาไม่ใช่ของเรานะ เราหามามากเท่าไหร่เนี่ย เหลือเท่าไหร่เนี่ยมันก็ไม่ใช่ของเรา เขาเป็นของธรรมชาติ เขาจะติดตัวเราไปไม่ได้เลย คือเราตายไปเนี่ยจะติดตัวเราไปไม่ได้ นอกจากบุญกุศล หรือคุณงามความดี ที่เราได้สั่งสมเอาไว้ สิ่งเหล่านี้แหละ เป็นแก่นสารสาระของชีวิตที่แท้จริง ที่จะ ติดตัวเราไป ในความสุขของผมเนี่ย การแสวงหา หรือว่าเป็นรายรับ กับการจับจ่ายใช้สอยหรือว่ารายจ่าย สองอย่างเนี่ยถ้ามันสมดุลกันแล้วก็ มันก็มีความพอดีมันก็ไม่เดือดร้อน โดยเฉพาะ รายจ่ายสำคัญมาก รายรับนี่ไม่สำคัญนะ ถ้าเรารับมามากได้มามากถ้าใช้จ่ายมากมันก็หมดเหมือนกัน แต่ถ้าเรา มีรายรับน้อย แต่เราใช้จ่ายน้อย มันก็จะมีส่วนเหลือ ยิ่งถ้าเรามีรายรับมากมีรายได้มาก แต่เราใช้จ่ายน้อย มันก็มีเหลือมากเลย สำคัญนะที่ รายจ่าย รายรับนี่ไม่สำคัญเท่ารายจ่ายเพราะฉะนั้น หลักธรรมเนี่ย ที่นำพาชีวิตพอเพียงนั้น จะว่าไปแล้วก็คือ ทางสายกลางสรุปลงที่ความรู้สึกตัวอันนี้ถือว่าเป็น หลักธรรมนำพาชีวิตที่พอเพียง ตามทัศนะของผมนะ ถ้าเราปฏิบัติตามนี้ได้แล้วก็ ชีวิตเราจะมีความเป็นปกติอย่างพอเพียง แต่แล้วก็ตาม เราต้องมีเวลานะ หันกลับมาดูตัวเอง หันกลับมาดูกายดูใจของเราด้วยความรู้สึกตัว เราก็จะได้คำตอบ เกี่ยวกับเรื่องความพอเพียง หรือทางสายกลาง